สวัสดีครับวันนี้จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับผมสำหรับ ผู้ที่สงสัยนะครับผมว่าผมทำการแพ็คหรือห่อยังไงนะครับผมในการที่จะจัดส่งไปนะครับผม นี่ครับมาดูกันนะครับผมเนาะสำหรับ ตะกร้าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมหรือว่ากระถางใหญ่ๆนะครับผมผมก็จะทำการแพ็คแล้วก็ทำการยึดนะครับผมท่านเชือกฟาง ล็อกใต้ฐานนะครับผม นี่ครับมาดูกระถาง 30 กว่าเซนนะครับผม ตะกร้านี้นะครับผมเนาะจะเป็นตะกร้าพิเศษนะครับที่มีความใหญ่ ปากกว้างประมาณ 40 กว่าเซนนะครับผมทุกท่าน นะครับก็จะเต็มเลยนะครับผมแล้วก็ทำการล็อกนะครับผม นี่ยึดนะครับเคเบิล ล็อกด้านข้างนะครับผมเพื่อความแน่นหนานะครับผม นี่ครับอันนี้จะครอบอีกทีหนึ่งนะครับผม ให้ดู ขั้นตอน แรกนะครับที่ทำการแพ็คนะครับผม นะครับมาดูต้นใหญ่ๆ อันนี้เป็นเจ้ากรุงลงกานะครับที่ใบใหญ่ๆนะครับผม ลูกค้าท่านนี้ เหมานะครับผม 3-4 กระถางใหญ่ๆนะครับผม นี่ไปด้วยกันเลยนะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็จะล็อกนะครับผมเหมือนกันนะครับผมทุกกระถางนะครับ นี่ครับทำการเซฟแล้วค่อย แพ็คข้างบนอีกทีนะครับผมห่อโดยตะกร้า จะใช้2ใบนะครับผมครอบข้างบนอีกนะครับผมเดี๋ยวจะตัดไปดูตอนครอบอีกทีนึงนะครับผม นี่นะครับเวลาเราแพ็คเสร็จนะครับผมเราใช้ตะกร้าครอบ อีกชั้นหนึ่งนะครับผมทุกท่านนี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่ สงสัยนะครับผมว่าเราทำการแพ็คอย่างไรนะครับผม นี่ต้นใหญ่ๆเราก็จะใช้ตะกร้าขยับขึ้นมาอีกนะครับเป็นตะกร้า ที่ใหญ่โป่งขึ้นมาอีกนะครับผมอันนี้คือเจ้ากรุงลงกานะครับผมพอดีปิ่มใบพอดีเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ สั่งมาได้เลยนะครับผมเนาะยินดี ที่จะจัดส่งให้แล้วก็แพ็คแบบดีอย่างนี้ให้นะครับผมทุกท่าน ใครที่มารับชมก็กดไลค์ให้ในเด้อครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและมารับชมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ